ความพ่ายแพ้ในสนามกตรทำเอาบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอาละวาดลุยฟ้องตำรวจด้วยกันแบบไม่มีพี่น้องไม่เอาญาติโยม ไม่ว่าจะอดีตผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นกตรในเวลานี้อย่างพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์พลตำรวจเอกวินัยทองสองบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผบตรคนเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน อินฟลูสายตำรวจอย่างผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่เดินสายให้ความรู้ด้านกฎหมายตามรายการข่าวต่างๆ พลาดไม่ได้คือบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วคนทำสำนวนคดีฟอกเงินที่เปิดหน้ามาชกกับบิ๊กโจ๊กอย่างเผ็ดร้อนมาทุกยก เท่านั้นไม่พอลิสต์รายชื่อคนที่อยู่ในข่ายจะถูกฟ้องต่อไปก็คือกตรทุกคนที่ร่วมประชุมเห็นชอบกับคำสั่งให้ออก ไม่เว้นแม้แต่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีซึ่งมานั่งเป็นประธานกตรนัดประวัติศาสตร์ด้วยแม้นายวิษณุเครืองามที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีจะออกมาปรามบิ๊กโจ๊กแล้วว่าอย่าฟ้องนายเศรษฐา ยังน่าสงสัยว่านักสู้ที่กำลังเลือดเข้าตาอย่างบิ๊กโจ๊กจะยอมลดลาวาศอกให้กับคำร้องขอของนายวิษณุหรือไม่ สมมุติว่าในที่สุดบิ๊กโจ๊กยื่นฟ้องนายเศรษฐาทวีสินขึ้นมาจริงๆคนที่สมควรรับผิดชอบมากกว่าใครเพื่อนก็คือพ่อมดกฎหมายนายวิษณุเครืองามนี่แหละ เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีภาษาอะไร ดันทำให้นายกถูกฟ้อง ซึ่งที่มาที่ไปก็เพราะนายวิษณุเครืองามเข้ามาเดินเกมช่วยบิ๊กโจ๊กผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกา และการโผล่ไปแถลงผลสอบสวนแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว คงคิดว่านายเศรษฐาทวีสินจะงงงวยต่อมนกฎหมายมาตราโน้นมาตรานี้ที่นายวิษณุหยิบยกมาอ้าง พอนายวิษณุฟันธงว่าการให้ออกบิ๊กโจ๊กไม่ชอบด้วยกฎหมาย คงมั่นใจว่านายเศรษฐาจะคิดตามไม่ทันและคงเอออตามน้ำ ที่ไหนได้นายเศรษฐารู้ทันเหลี่ยมของนายวิษณุเห็นเห็นจึงไปนั่งตัวสูงๆร่วมเป็นหนึ่งในสิบสองกตรที่เห็นชอบกับคำสั่งให้ออกบิ๊กโจ๊กว่าชอบด้วยกฎหมาย ที่ปรึกษาบอกอย่างแต่นายกทำสวนเป็นตรงข้าม แสดงถึงความไร้เครดิตอย่างแรงของนายวิษณุเป็นเหตุผลเพียงพอแล้วที่นายวิษณุจะลาออกไปล้างไตได้เลย เพียงแต่ท่าแท้ของนายวิษณุก็คงเหมือนที่นายเศรษฐาเคยว่าไว้นั่นแหละคือไร้อย่างอายไม่เคยถือคติใครไม่อายผมอายยิ่งหากนายเศรษฐาต้องมาโดนบิ๊กโจ๊กฟ้องอีกคนที่ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ก็ต้องเป็นนายวิษณุเครืองามอีกนั่นแหละ โทษฐานเข้ามายุ่งเหยิงกับคดีนี้แล้วไม่สามารถควบคุมคนของตัวเองได้กูรูกฎหมายท่านหนึ่งแสดงความเห็นว่าสังคมสับสนเพราะนายวิษณุนี่แหละเข้ามายุ่มย่ามสร้างรูปแบบความจริงบางอย่างขึ้นมาซึ่งเป็นความจริงลวง บิ๊กโจ๊กก็เลยกอดรูปแบบความจริงลวงนั้นไว้แน่น ใครก็ตามที่ไม่เอาด้วยกับรูปแบบความจริงของนายวิษณุจะโดนฟ้องกราวรูด อีกทั้งบิ๊กโจ๊กใช้นิติสงครามฟาดฟันใครต่อใครต้องระวังจะเข้าข่ายการฟ้องคดีอาญาโดยไม่สุจริตด้วย โดยกฎหมายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งหกหนึ่งทับหนึ่ง ระบุว่า หากโจทก์ฟ้องโดยไม่สุจริตหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อกลั่นแกล้งหรือเอาเปรียบจำเลยหรือโดยมุ่งหวังผลอย่างอื่นให้ศาลยกฟ้อง